สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า วันนี้สาวตรีเฮ็ดอันซุบหน่อไม้หั่นน่ะ พอดีได้ผักแพว เอื้อยเพิ่นเอามาเฮอมื้อวานนี้เนาะ ก็เลยจัด ได้หน่อไม้อยู่โคตรหนึ่ง ก็เลยจัดเลย ใส่ข้าวโค่หอมๆ ผักแพว ผักโบ้ ผักหอม โอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ จ้ะ ข้าวก่ำ มามาจ้ะ มามา หิวแฮงค่ะ จักโมงแล้วนี่ อุ้ย บ่าย 2 แล้วยังไม่ได้กินข้าวเช้าอยู่ ฮะ ข้าวเซ็งเมง แซ่บ น้องก็ไม่ได้ดิดพร้อม แซ่บก็ แซ่บดอ แซ่บดอ หอมผักแพว หอมผักเถิม หอมผักโบ้ ผักหอม หอมข้าวโค่พี่น้องจ๋า มาคิดกะสาวตรีโค่เอง มา มาจ้า มาจ้า แซ่บแซ่บ อ๋อ ต้องแซ่บเนาะ ครั้งแรกในชีวิต ตั้งแต่ได้เกิดเป็นสาวตรีมา 50 ปี 51 ปี สาวก็เฮ็ดซุบหน่อไม้เป็น นั่นก็ถามหมู่ ถามหมู่ถามน้องเขา ว่าเฮ็ดแนวเลอนะ แต่ของอีสานมันเฮ็ดไม่ได้ยากคืออาหารไทยเนาะ มันก็ มันหน่อไม้โคตรนะ หน่อไม้โคตรที่เขาเตรียมว่าหน่อไม้ลวก แกงอ่อมลาวนะ เฮาก็เอามา มันได้น้ำยานาง เฮาก็ต้ม ต้มให้น้ำมันบก แล้วก็เอามาเซ่น ให้มันเย็น แล้วก็มันนี่ก็เอามาเซ่น แล้วเอาส้อมมาขูด จุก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  ปรุงปลาแดก ผงชูรส ข้าวโค่ มะเขือเทศ ซอยผักลงไป โอ้ย แซ่บ แซ่บอีหลีจ้ะพี่น้อง แซ่บแฮง ข้าวก็เป็นข้าวผสมข้าวก่ำ คำใหญ่ๆ คำใหญ่ๆ เลย ยำกะตับอันผักแพว หอมหื้นหูดังซุยๆ แซ่บหลาย คึดฮอดบ้านเนาะ ขอใช้มือกินพี่น้อง มันจั่งลูกทุ่งอีสานอีสานเนาะ ขออนุญาตกัดแตงก่อนเด้อค่ะเด้อ ก็ซอยมะเขือสดลงพร้อมได้ ซอยมะเขือสดแล้วก็ยำกะตับพร้อมมาคัก โอ้ ช่วงนี้สงสัยไม่ได้หั่น ไม่ได้หั่นก็ขออนุญาตกินเฮาคำใหญ่ๆ โลดเนาะจ้ะพี่น้องจ้า อ๋อ แซ่บ แซ่บจนเละไม้เละมือ คักแฮง จักแล้วแบบนี้ ต้องขอผักแพวพี่เขาอีก เอามาแช่แข็งไว้ก็ได้ แบบมะนาวไม่ต้องเสิร์ฟนะคะ เพราะว่ามีแม่นหน่อไม้เผาบ้านเฮาเนาะ มันก็จะส้มๆ อยู่แล้วนะ น้ำปลาก็ไม่ได้เสิร์ฟ คือปลาแดกอย่างเดียว ซอยผักเสิหลายๆ ผักแพวเลย เท่าเลย บาง 10 งังนี่ละ ซอยลงหมดเลย ผักเถิมพร้อม อันนี้ก็คือตอนนั้นแบบว่าเห็ดเฟืองเนาะ มันมากับกระปุกหน่อไม้เขานะ เฮาก็อบๆๆ ลงไปนำกันเลย <laughs> มันเป็นหน่อไม้แกง เฮาก็มาอะแดปเอ็ดมันเป็นซุปหน่อไม้เฉย บ่แกง จะบอกใครนะ ยามนี้เนาะ ยามนี้มันแม่นยามฝนรินได้แบบ บ้านเฮาเมืองไทย มันจะปลายฝนต้นหนาว แต่ว่าอากาศอยู่นี่น่ะ มันเฮาหนาวนะ มันเลยคือเห็นบ้านเฮาคืออันลมพัดไปเข้าแล้ว ดังฟืนดังไฟเป็นควันเป็นเปลวขึ้นมาแล้ว อุ่นไอดินน่ะนะ อุ่นควันอุ่นเผลอแล้ว เอ็ดซุปหน่อไม้หรือว่าจี่หนังเค็ม มันบรรยากาศสุดยอดเลยพี่น้องจ๋า คำเลือกเฮาก็ มันแซ่บ แซ่บ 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 ตับผักครับผม หิวข้าวแฮง ล้นเฮาล้นเฮาแซ่บขนาด ผักหอมนะ ยำเข้าไปคือเฮากิน มันเป็นผักหอมน้อยนะ มันหอมเนาะ คือเฮากินผักอันเป็นหนามๆ บ้านเฮานะ กินกับซุปหน่อไม้แม่นเพิ่ง ผักเผิง ผักขยะ ผักอันนั้นน่ะ ผักขยะ นั่นน่ะ ผักอันนั้นล่ะ ผักหนามๆ นะ กินเข้าไปแล้ว ด้วยรสส้มๆ นะ ผักเพิ่นว่าเนาะ ผักขยะ ผักขยะ เออ นั่นล่ะ แล้วกินกับผักแห้งตายคืน ส้มพร้อมหอมพร้อม สมัยนั้นนะ เฮาสิไปเก็บอยู่อันทางเฮามื้อหน้า ดินบ้านหนองยางเนาะ ทางเฮาหน้าสองฝั่งเนาะ สองฝั่งทาง มันเป็นทางล่องน้อยๆ ทางล่องจักรยานนะ คำสมัยนั้นยังไม่ได้มอเตอร์ไซค์ ยังไม่ได้รถยนต์เนาะ ได้แล้วแต่เฮายังไม่ได้นะ เฮาได้แต่จักรยาน จักรยานก็เมื่อครอบครัวก็ได้จักรยานคันเดียว คือต้องเปลี่ยนกันขี่ <laughs> ของพ่อนะ พี่น้องเอฟซีเคยเห็นอยู่บ่จ๊ะ ที่เป็นจักรยานผู้ชายแล้วมันได้เหล็กคาดกลางนะ แล้วเป็นของผู้ชายแฮนด์ต่ำๆ นะ มูบๆ นะ อันนั้นละของพ่อได้นะ เพิ่นก็เอาขี่ออกมามื้อหน้า ขี่ออกมามื้อหน้าตอนเช้า ลูกก็ขี่ไปโรงเรียนละ สามเอื้อน้อง เอื้อใหญ่แน่ เอื้อกลาง แล้วก็เฮานี่ เอื้อใหญ่เป็นผู้ปั่น เอื้อกลางก็ เอื้อกลางซ้อนถังว่าหนังเบ่งบาย หนังเบ่งบาย เสื้อกับเหล็กคาดกลางนะ เฮาก็ซ้อนท้ายไป นะ เลิกเล่นมาก็มา เอารถคืนให้พ่อ พ่อก็เอาเมือบ้าน เฮาก็นอนนำแม่อยู่เถียงนา ลูกหกคนนอนนำแม่อยู่เถียงนา แต่พ่อจะต้องเมือบ้าน เพราะว่าอยู่เฮือนน่ะไม่ได้เฝ้า เพิ่นต้องเมือบ้าน แล้วก็ข้างทางก็ฮ่อมๆ ก็เป็นป่า เงินกะผักขะย้านี่ล่ะ มันออกนะ ผักหนามนะ กะสมัยนั้นก็ไม่ได้ไปเลยกินเนาะ ก็ได้แต่ซุปหน่อไม้นี่ล่ะ เอามากินกับซุปหน่อไม้ แล้วก็มากินกับนั่นกับนี่นะ หลายนะ เดี๋ยวนี้ก็หากันไม่เห็น เคยเห็นบรรยากาศ กินนั่นไอสมัยนั้นเนาะ <laughs> คักเลยพี่น้องเอ้ย เว้ามาคำว่าพื้นความหลังครั้งเก่าอะบ่ ไม่ได้จบง่าย บางคนครึ่งร้อยแล้วเนาะ เกิดมาครึ่งร้อยแล้ว ยังมาบอกคลิปต่างคลิปต่อไปยังมาบอกเกี่ยวกับอดีตให้ฟัง ชีวิตที่กว่าเรามาถึงมื้อนี้ได้นะ กว่าเรามาฮอดมื้อนี้ได้นะ มันผ่านไปเลยมาแน่นะ ลำบาก ลำบาก ยังเราเว้าสู่ฟังคลิปต่อไปก่อน โอ้ย สำหรับคลิปนี้กะสมมาพาควรแล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ สาวตรีละขออำลาพาจาก FC ที่น่ารักไปก่อนนะคะเด้อ สาวตรีก็ฝากกราบขอบคุณเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณนะพี่น้อง อยู่ใกล้อยู่ไกล อยู่เมืองไทย อยู่เมืองลาว อยู่ต่างประเทศ อยู่ซิเลอกะเพิ่นเอ็ดเพิ่นอยู่กะ คันเพิ่นได้เบิ่งคลิปสาวตรีกะ เขยผู้ไทยสะใภ้บ้านนากะ ขอขอบคุณที่เพิ่นกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเฮอนะคะเนาะ และคอมเมนต์ดีๆ เข้ามา สาวตรีก็น้อมรับฟังไว้เด้อค่ะเด้อ ยังไม่ได้เผลอเป็นคืบหน้าเด้อค่ะเด้อ สาวตรีก็บอกข่าวอยู่ตลอดทุกคลิปที่สาวตรีออกคลิปหั้นละ คนติดตามสาวตรีก็สาก็ได้ 49 คน <laughs> น่าหัวเราะจังเลย หลบไปซะ หลบไป หลบไปค่ะ แต่ว่าสาวตรีไม่หลบนะคะ สาวตรีก็จะทำต่อไปเพื่อความสุขสนุกสนานนะคะ สำหรับคลิปนี้ สาวตรีก็ขอคำว่ากราบสวัสดี พบกันใหม่ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้สาวตรีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย